สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการไขปมข่าวค่ะ ที่นี่สถานีโทรทัศน์ Spring News Digital ช่อง 19 อยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันนลินทร์สิงหพุทธางกูลค่ะ
ครับผมสุวิทย์บุตรพลิ้งนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
3 ทุ่มกว่าๆจนถึง 4 ทุ่มช่วงเวลานี้แหละครับเวลาดีๆที่เราทั้งคู่จะมาพบกับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ บางทีก็เลทนิดหน่อย แต่วันนี้นะคะ
ครับ
วันหยุดก่อนที่จะถึงสุดสัปดาห์ของเรา ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่เหมือนกัน
ครับ
ไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาค่ะคุณสุวิทย์
ครับ ก็ไปตามเรื่องราวที่ถูก ระบายมาตามกฎจดหมายนะฮะ
ค่ะ
ว่าที่นี่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องของนายทุนนะครับ
อืม ค่ะ
ที่เข้าไป ทำเหมือง
อืม
นะครับแล้วโอ้โหเรียกว่า แสนสาหัสตรงที่ว่าไม่เคยยำเกรงกฎหมายนะฮะชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ เรื่องทั้งหมดจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามจากไฮไลท์กันก่อนค่ะ
ครับ
การเกิดขึ้นของเหมืองแร่ทองคำได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชุมชนไปอย่างสิ้นเชิง การต้องมีที่อาศัยอยู่ใกล้กับเหมืองแร่ได้ทำลายสุขภาพของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวบ้านเหล่านี้จะต้องอดทนต่อไปอีกนานเท่าไหร่ และใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามเรื่องราวการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวของเราไปพร้อมๆกันแล้วก็เรื่องร้องเรียนที่ส่งมานั้น
ครับ
จะมีความขัดแย้งหรือว่ามีความทุกข์ยังไงบ้างไปติดตามในช่วงหน้ากับคุณณัฐพลทุมมา
ครับ
ช่วงนี้นะคะ ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ
ทีมไขปมข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนถึงความเดือดร้อนของประชาชนว่าได้รับผลกระทบจากมลพิษของเหมืองแร่ทองคำซึ่งทำการระเบิดดินและเหมืองแร่ทองคำในพื้นที่ของอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตร ทั้งนี้ทีมไขปมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลซึ่งจากการตรวจสอบของทีมข่าวพบว่าบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดหรือบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชนได้รับสัมปทานเหมืองแร่ในพื้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์และอำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 โดยได้อาชญาบัตรพิเศษสำหรับหาแหล่งแร่ทองคำจากสายแร่ที่พาดผ่านทางตอนบนของภาคอีสานลงมาสู่บริเวณเขาหม้อเขาเจ็ดลูกรอยต่อจังหวัดเพชรบูรณ์พิจิตรและพิษณุโลก การเกิดขึ้นของเหมืองแร่ได้ส่งผลกระทบด้านสุขภาพของประชาชนในพื้นที่และผลของการทำเหมืองแร่ใกล้กับชุมชนยังได้ส่งผลกระทบต่อชุมชนในพื้นที่เนื่องจากชาวบ้านหลายคนต้องยอมขายที่ดินทำกินให้กับเหมืองหรือไม่ก็ต้องยอมย้ายออกนอกพื้นที่เสียเองเพราะทนต่อมลพิษและผลกระทบต่อการทำมาหากินในพื้นที่ไม่ได้
ส่งผลกระทบมากเลยค่ะ เพราะว่าพอเหมืองตั้งแต่เหมืองเข้ามาคว้านซื้อที่ดินที่เราอยู่ แล้วก็ซื้อที่ดินที่เราเช่าทำกินนะคะ ฝั่งทางโน้น120ไร่ เหมืองซื้อไปแล้วหมู่บ้านเขาหม้อเราเคยไปหักข้าวโพดจ้างเก็บถั่วจ้างเคยรับจ้างเขาก็โยกย้ายหมู่บ้านนั้นออกไป ทีนี้เราไม่มีที่ทำกินเราก็อยู่กันด้วยความลำบากมากคือที่รับจ้างก็ไม่มีที่ทำกินก็ไม่มีเราจะอยู่ยังไงนี่ก็ลูกก็อยู่โรงเรียนพออยู่มาได้สักหน่อยโรงเรียนก็โดนยุบพอโรงเรียนโดนยุบดิฉันก็เลยพาลูกออกไปอยู่ข้างนอก เพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยที่ทำกินไม่มีแล้วก็ เพื่อนบ้านพออยู่ต่อมาหน่อยอ่ะเขาซื้อที่แล้วเพื่อนบ้านก็โยกย้ายออกไปโยกย้ายออกไปเพื่อนบ้านก็ไม่มีคือตอนนี้ที่ อยู่ตรงเนี้ย ในเมื่อที่เราออกไปอยู่ข้างนอกเรามีที่ทำกินมี ที่รับจ้าง แล้วเราสามารถที่ว่าจะทำประกอบอาชีพอย่างอื่นหรือค้าขายที่มีหมู่บ้านมีคน แล้วก็อยากไปอยู่ข้างนอกค่ะ
การเกิดเหมืองแร่ทองคำในพื้นที่ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนที่ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกด้วย ซึ่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้านจะเป็นเช่นไรนั้นติดตามต่อได้ในช่วงหน้า การเกิดขึ้นของเหมืองแร่ทองคำเมื่อปีพ.ศ. 2543 นั้นได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ไม่ห่างจากเหมืองในระยะ 500 เมตรเริ่มได้รับผลกระทบต่อสุขภาพจากฝุ่นละออง นางมาลีฉิมพาลีชาวบ้านตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหนึ่งในผู้ที่ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่และได้รับผลกระทบทางสุขภาพจากฝุ่นละอองที่มาจากการระเบิดเขาจนทำให้เธอมีอาการคันตามร่างกายและไม่สามารถใช้น้ำในพื้นที่เพื่อบริโภคได้เช่นเดิม
คัน โรคผิวหนัง ผิวหนังดำ
เวลา
น้ำเราจะลงน้ำนี่ลงไม่ได้หรอก มันเป็นตุ่มขึ้นมาเลย
น้ำ ในนาเนี่ยนะ
น้ำในน้ำ
แล้วแต่ก่อนเราโดนแล้วก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ก่อนไม่เป็นไรหรอก ที่เหมืองยังไม่เกิดนะยังไม่เป็น มาเหมืองเกิดมาปีสองปีนี่ก็เป็นเลยล่ะ เป็นอยู่เลยไปหาหมออยู่เลย
เป็นโรคผิวหนังเลยใช่ไหมฮะ
โรคผิวหนัง
แม่คาดว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไร
ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ว่า เหมืองเข้ามาแล้วมันถึงเป็นกัน แล้วเหมืองไม่เข้ามามันก็ไม่เป็น เขาก็ถึงย้ายออกกัน
แต่ก่อนแถบนี้มีคนอยู่เยอะไหม
เยอะเป็นกลุ่มบ้านอ่ะ
อืมประมาณกี่หลังคาเรือน
โอ้30-40 หลังคาเรือน
แล้วเดี๋ยวนี้อ่ะเหลือเท่าไหร่
เหลือเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สอง อยู่4 คนมั้ง คนเฝ้ามีอยู่4 คน ฝั่งโน้น2ฝั่งนี้2
ตอนนี้ก็ไม่เหลือคนอยู่เหลือน้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เหลือน้อย ตรงกลางนี่เขาก็ขายเขาก็ย้ายไปแล้วอะ
อืม แล้วเราอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่า เข้ามาช่วยเหลือไงกับเราบ้าง
ก็อยากให้มาช่วยเหลือมั่งว่าเราอยู่ยังไง แล้วที่มาดูแลเรามั่งเงี้ย
แล้วเขาเคยได้มาสอบถามเราบ้างไหมว่าเรามีผลกระทบอะไรบ้างไหม
เคยน้ำก็กินไม่ได้ น้ำประปานี่ได้แต่ใช้กินไม่ได้
อืม
แล้วก็ มีแต่เหมืองเขาเอาน้ำให้กิน
อืม
แต่น้ำใช้น้ำกินก็ใช้น้ำประปานี่ไออาบได้อะไรได้
อืม น้ำประปานี่ยังอาบได้อยู่
แต่มัน แต่ก็ลงน้ำลงกลางนานี่มันคัน
เช่นเดียวกับนางสิริวัลธีรชาติดำรงชาวบ้านตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับเคราะห์จังหวัดพิจิตรที่ได้รับผลกระทบต่อสุขภาพจากการเกิดขึ้นของเหมืองแร่เช่นกันส่งผลให้เธอต้องมีโลหะหนักอยู่ในกระแสเลือด
เวลาเรานอนเนี่ย มันจริงๆแล้วมันต้องมี ความสดชื่นมีอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาเรานอนเหมือนมันเพลียมันเหนื่อยอ่อนไม่มีแรง
อืม
แล้วตื่นมาเนี่ยอย่างสมองมันต้องโปร่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะเหมือนมึนๆงงๆแล้วอาการเนี้ยมันก็จะมีที่อยู่ในเลือดของเราเนี่ยมันก็จะมีปวดหัวมากๆปวดหัวบางทีมันจะวิ่งขึ้นไปบนเนี้ย
อืม
ปวดมากขนาดแบบ ตาผ้ามัวมองอะไรเนี่ย จะแบบเลือนลางไม่ชัดเจน
เป็นมานานหรือยังอาการนี้
เป็นมา นานแล้วล่ะปีสองปีแล้ว
อืม
ที่เป็นที่ตั้งแต่เรารับไอ้เนี้ยก็คือสารโลหะหนักเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราได้รับมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วเราก็วิตกกังวลว่า สารโลหะหนักในเลือดเราเนี่ย จะมีวิธีไหนที่จะเอาออกจากร่างกายอาจจะออกจากเลือด
อืม
เราได้คุณหมอเขาบอกว่าไม่มียาตัวไหนที่จะ ขับออกมาได้นอกจากว่าร่างกายเราขับออกมาเองแต่ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าจะขับมาได้มากน้อยขนาดไหน แต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่นี้เราจะได้รับทุกวันทุกวัน อย่างของบริษัทอัคราเราก็ไปร้องเรื่องของผลกระทบว่าให้เขามาดูแล เขาก็อ้างว่าเขามีเงินกองทุนประกันความเสี่ยงให้ก้อนหนึ่งแล้วเขาบอกว่า ให้เราสามารถไปเอาตรงนี้มาใช้เวลา เราขึ้นไปร้องหน่วยงานอื่นๆเขาก็อ้างตรงนี้แต่พอเราจะเอามาใช้จริงๆ เอามาใช้ไม่ได้ เขาบอก มันไม่สมเหตุผลแล้วเขาก็ไม่อนุมัติอนุญาตให้มา
อย่างไรก็ตาม ระหว่างที่ทีมไขปมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบนั้นก็พบว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกับการระเบิดของเหมืองเช่นกัน ซึ่งเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดนั้นห่างจากบ้านของชาวบ้านเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น การเกิดขึ้นของเหมืองแร่ของบริษัทอัคราไมนิ่งได้ทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพและได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชุมชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้ว่าจะมีการเข้ามาเจรจากันหลายครั้งแล้วก็ตามแต่ก็ยังคงไม่สามารถตกลงกันได้ระหว่างชาวบ้านและกลุ่มทุนจึงทำให้ยังคงหลงเหลือประชาชนที่ไม่สามารถย้ายออกจากพื้นที่ได้และประชาชนเหล่านี้ก็ยังคงได้รับผลกระทบของเหมืองต่อไปหากไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาดูแลอย่างจริงจัง กันชัยสกุลพิมลรัตน์ถ่ายภาพณัฐพลทุมมาทีมไขปมข่าวรายงาน
คุณผู้ชมคะจากรายงานพิเศษนะคะเป็นเรื่องร้องเรียนที่ชาวบ้านส่งมาทางรายการไขปมข่าว
ครับ
หลายครั้งแล้วนะคะตั้งแต่รายการเราออกอากาศมาก็ 4-5 เดือน
ครับ
ก็หลายๆ ครั้งที่เราลงพื้นที่แล้วก็ไปหาชาวบ้านแล้วก็ร้องเรียนมาผ่านทางรายการเราโดยตรงก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็เก็บภาพ
ครับ ครับ
รวมถึงเก็บความรู้สึกต่างๆมา
ครับ
on air ที่นี่
จากเรื่องราวที่
ค่ะ
ทีมงานของเราลงพื้นที่เนี่ยก็ได้พบเห็นนะครับว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยเดือดร้อนจริงๆเนื่องจากว่าเดิมทีก็อยู่กันเป็นหมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ
นายทุนเนี่ยเข้ามากว้านซื้อนะครับคนที่รู้แล้วว่าจะสู้ไม่ไหวเนี่ยก็ยอมละทิ้งบ้านขายที่ดินนะครับ
ค่ะ
ขายที่ดินจนโอ้หนีไปที่อื่นอ่ะพูดง่ายขายทิ้งซะการจะต่อสู้กับนายทุนเนี่ยคงลำบากสู้รับเงินซะดีกว่า
อืม ค่ะ
เพราะขายไปแล้วเนี่ยบางคนเขาไม่ขาย ตอนนี้ปัญหาก็คือคนที่ไม่ยอมขายเนี่ยเดือดร้อนเลยตรงที่ว่า
ใช่
นายทุนเนี่ยเงินมากมายมหาศาลสามารถจะซื้อเนี่ยที่ล้อมรอบเลย
ค่ะ
แถวแถวรอบๆที่ไม่ขายเนี่ยกลายเป็นเหมืองหมดก็เหมือนอยู่ๆเนี่ยบ้านที่เคยทำมาหากินทำสวนทำไร่เนี่ยทำเกษตรเนี่ยมันกลายเป็นว่าไปทำอยู่กลางเหมืองอะลองดูบรรยากาศของชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนว่าอยู่ๆชีวิตเนี่ย
อืม ใช่
มันแปรผันน่ะจากเป็นชุมชนที่ทำเกษตร
ค่ะ
วันนี้อยู่กลางเหมืองอ่ะกลางเหมืองก็ต้องมีการขุดแร่ใช่ไหมครับต้องมีการขุดดินมีการระเบิดมีการบรรทุกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสั่นสะเทือนจากการ
อืม ค่ะ
รถวิ่ง จากการขุดดิน
ค่ะ
ระเบิดหิน
สุขภาพอีกล่ะ
ฝุ่นอีกแล้วฮะทั้งโคลนทั้งพูดง่ายไปอยู่กลางเหมืองอ่ะคุณนรินทร์นึกภาพว่าอยู่บ้านเราไปอยู่กลางเหมือง
ค่ะ
นะครับก็คือความเดือดร้อนแสนสาหัสเรื่องนี้มันน่าแปลกตรงที่ว่าเขาไม่รู้จะพึ่งใคร
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยแปลกก็ตรงที่ว่าเวลาใครเดือดร้อนไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยหาหน่วยงานที่จะช่วยเหลือไม่ได้
ค่ะ ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ
ไม่ว่าเรื่องอะไรคนไทยลองดูสิครับถ้าหากว่าคุณเดือดร้อนสักเรื่องนึงเนี่ยทั้งที่หน่วยงานในประเทศไทยเรามีหน่วยงานที่จะช่วยเรื่องนี้เยอะเลยนะฮะ
อืม ใช่
แต่หาคนช่วยไม่ได้นะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีก็คือทั้งฝ่ายปกครองก็สามารถจะลงไปดูได้กรมทรัพยากรธรณีนะฝ่ายทรัพยากรธรณีหรือว่ากระทรวงอุตสาหกรรมอย่างนี้นะหรือ
อืม ค่ะ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ย
โอ้เยอะแยะไปหมด
มีหลายหน่วยงานที่มีกฎหมายรองรับแล้วมีอำนาจตามกฎหมายเนี่ยแต่แปลกที่ว่าหน่วยงานหลักๆ
ค่ะ อืม
4-5 หน่วยงานที่เราเห็นเนี่ยกลับไม่เคยลงพื้นที่ไปดูแลทุกสุขของประชาชนเลย
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าประเทศไทยเราเนี่ยลองเดือดร้อนสิฮะเราจะหาคนช่วยได้ยากจริงๆนะครับ
เอาละค่ะฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการไขปมข่าวแล้วแต่ว่านิดนึงก็คือวันจันทร์หน้าคุณผู้ชมจะได้เห็นภารกิจการลงพื้นที่ของเราที่จังหวัดมุกดาหาร
ครับเป็นเรื่องราวของอัญมณีสีอีสานเลยนะครับเราไปเจาะลึกว่ามีดีอะไรที่จังหวัดนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะคุณสุวิทย์ บุตรพริ้งและดิฉันนลินทร์ สิงหพุทธางกูลลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ